สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์เข้ามาดูดวงรายวันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ราชาหนึ่งดาบนะคะ ราชาหนึ่งดาบไม่ว่าคุณจะปัญหาคุณก็จะมีมามาแต่ทุกอย่างก็จะคลี่คลายเรื่องปัญหาเรื่องอะไรก็ไม่มีเข้มแข็งนะคะ คือมีดวงที่อดทนเข้มแข็งอะไรก็ได้สุขุมรอบคอบมีใจซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันเนี้ยให้ดูวันต่อวันมีราชาหนึ่งดาบคล้ายๆว่า เหมือนบางคนก็ผ่าฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปได้นะคะ ความรักนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ตอนนี้หัวใจก็เหมือนสดใสเป็นสีชมพูแบ่งปันสองถ้วย คนในครอบครัวเนี่ยเหมือนรักใคร่กลมเกลียว ความสุขมีความสุขความอุดมมีความสุขอยู่ในใจเนื้ออะไรทำนองนี้คุณวันนี้ก็ไม่ได้ลำบากทำเรื่องอะไรก็เรื่องอะไรคุณก็ฝ่าฟันไปได้ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ของชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์นะไม่มีอะไรมากหรอก ฉันมีกินมีใช้มีพอใช้ไปวันๆมีความสุขไปวันๆฉันก็มีความสุขแล้วอะไรทำนองนี้นะคะ เหมือนว่า อะไรก็ได้ ตอนนี้จิตใจเหมือนว่าตอนนี้จิตใจมุ่งมั่น คุณมีความมุ่งมั่นจะทำอะไรจะแบบไหนบางคนก็มุ่งมั่นเพื่อจะสะสมการเงินการทองหรืออะไรทำนองนี้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ที่สรุปรู้ๆคุณไม่ได้ลำบากลำบนชีวิตคุณมีความสุขดีนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ก็ดีค่ะ ดีการเงินไม่ผ่านก็จริงแต่คุณก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือมีเสน่ห์ดีมีบารมีเสน่ห์บารมีดีอยู่ในตัวของคุณเองนะคะความสำเร็จมีมาให้คุณวันนี้คุณมุ่งมั่นจะทำอะไรก็มีความสำเร็จมาให้ค่ะของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปต่อมาก็ของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ คุณยังมีอีกมากมายนะ การเปิดทางสมบัติเก่าเริ่มเปิดขึ้นมาชีวิตสมบัติที่คุณสร้างคุณ สมบัติเก่าที่คุณสร้างคุณสมนะกำลังเปิดขึ้นมานะ แต่มาเขาไม่ได้มาเหมือนตอนนี้มันเหมือนมาได้แค่สองเหรียญแค่หมุนเวียนไปไม่นั่นว่าอะไรแต่คุณน่ะมีแต่คนเมตตานะ มีแต่คนรักใคร่คอยช่วยเหลือมีความเมตตาให้คุณนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้เนี่ยดวงเปิดเรื่องความรักความเมตตามีคนคอยจะเมตตาสงสารเรื่องการเงินนะคะ ถึงจะมีเยอะเปิดมาเยอะ แต่คุณยังไม่สามารถจะเขาไม่ได้ให้มาเยอะเป็นคุณไม่ต้องหวังเลยว่าคุณจะได้ก้อนใหญ่อะไรอย่างนั้นนะคะ คุณก็จะมีแค่คุณหมุนเวียนพอใช้ไปได้ ถ้าเงินในกระเป๋าคุณมีน้อย คุณก็จะมีมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีเล่ห์เหลี่ยม <coughs> การเงินคุณต้องไม่ได้ <coughs> โทษทีเนาะ <coughs> โทษทีนะคะ เหมือนตำแหน่งของคุณเนี่ยทำความสำเร็จสิ่งที่คุณมุ่งคุณหวังนะคะ การเงินเนี่ยเปิดให้คุณอยู่เนี้ย เปิดมาได้เปิดให้คุณอยู่อยู่ เปิดมาให้คุณอยู่ได้ไปเหมือนว่าฝ่าฟัน <coughs> อุปสรรคไปได้ การเงินคุณก็เปิดมาเหมือนคนเจ้าอำนาจชีวิตคุณเนี่ยเหมือนราชานะ ตอนนี้เหมือนราชาคิดจะทำนู่นสมนี่สะสมนู่นสะสมนี่อะไรทำนองเนี้ย คุณอยากได้นู่นอยากได้นี่การเงินคุณมีความความสำเร็จหมายถึงคุณสิ่งที่คุณมุ่งมั่นวันนี้ที่ว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ บางทีบางคนอยากจะออกรถซื้อบ้านทำอะไรนะคุณมุ่งมั่นวันนี้ แล้วคุณต้องเริ่มต้นทำแล้วคุณจะมีความสำเร็จให้คุณนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ดวงกำลังเปิดเสน่ห์บารมีนะเหมือนมีเสน่ห์กับทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรแล้วแต่มันพอเจอกับใครทำกับใครเนี่ยเพื่อนร่วมงานจะมีความมีเมตตาแบบผูกพันให้คืออดีตเก่าๆนะคะ ความสุขความสนุกสำราญก็เหมือนว่าคุณถ้าเป็นคุณพอคุณมีเงินมีทองหรือว่าคุณมีอะไรที่ผ่อนคลายได้คุณก็ชอบใช้ชีวิตของคุณแบบว่าเหมือนว่าเนี่ยราชาหนึ่งถ้วยเนี่ยไปเหมือนชอบเที่ยวชอบใช้ชีวิตสำราญน่ะเอาอย่างนี้แล้วกันคุณวันนี้คุณก็อยากจะมีชีวิตที่สุขสำราญคุณก็ต้องเปลี่ยนพิธีคิดเอาว่าจะเป็นยังไงเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความสุขแล้วไพ่เหมือนได้ทำงานได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันจันทร์ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ ไพ่เศรษฐีนีนะคะ คนเกิดวันอังคาร วันนี้ดีนะ เป็นไพ่เศรษฐีนี ไพ่การเงิน ไพ่คนมีสตังค์ คนจะรวยนะคะ คนเกิดวันอังคาร ไพ่กำลังเหมือนคุณจะได้รับ <coughs> สิ่งดีๆนะคะ ความรักการเงินเนี่ย ไพ่เศรษฐีนีแล้วตัวคุณก็เงินทองเยอะแยะเก้าเหรียญนี้ เป็นคนที่สุขสบายมีเป็นคนเศรษฐีเลย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนว่าใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขรู้จักใช้เป็นโลกนี้มองอะไรเป็นสีชมพูไปหมดนะคะ ไพ่เศรษฐีนี่อยู่ดีๆเนี่ย ไพ่คุณกำลังเนี้ยคุณทำเหมาะกับการที่ว่าบางทีอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันคนมันจะรวยหรือคนจะมีมันก็ดีเองนะคะ คือว่าอยู่ดีๆมันก็ได้มีให้เองมาให้ได้เหมือนบางทีก็ถูกหวยรวยรางวัลมีคนให้เงินให้ทองอะไรทำนองนี้นะคะ อันนี้นะไพ่เศรษฐีนี่แล้วการเงินการทองคุณก็หมุนเวียนไปได้ถึงเนี่ยถึงจะเป็นสองเหรียญของผู้ใหญ่คือว่าการเงินน่ะคือว่าผู้ใหญ่คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็คือการเงินการเงินอันนี้คือการเงินที่ว่า ไม่ใช่เด็กๆ ถ้าสองเหรียญเด็กๆเล่นเนี่ยก็คือยอดเงินอย่างน้อยแต่ผู้ใหญ่เนี่ยถึงจะเป็นคนคนแก่เขาจะมีเงินเยอะมากกว่าถึงว่าจะเป็นแค่สองเหรียญเขามีเงินสะสมดวงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชะตาเนี่ยถึงจะไพ่ดูวันเดียวถ้าคุณทำอะไรขออะไรถูกจังหวะของคุณเนี่ยก็จะเป็นไพ่ถึงไพ่ดูวันเดียววันนี้จะต่อยอดไปวันอื่นก็ได้เพราะเป็นถือว่าเป็นไพ่วันเนี้ยไพ่แห่งความร่ำรวยมีสมบัติคนเคยเจ็บเคยไข้ก็หายเจ็บหายไข้เหมือนว่าบั่นทอนเหมือนว่าเรามีเหรียญเนี่ยเราป่วยอยู่พลังลบเหมือนเราก็ได้ลด drop ลงมาหน่อยเหมือนเป็น คนป่วยก็จะลบลงมาหน่อยแต่ได้พลังบวกของเหรียญทองนะคะคุณก็เหมือนสุขสบายไพ่เป็นไพ่ที่ดีๆสุขสบายแต่มันก็ตามแต่บุญวาสนาคุณจะรวยมีโชคมีลาภเท่าไหร่แต่ตอนนี้คุณคือเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะคนเกิดวันอังคารก็เหมือนว่าคุณเนี่ยบุญเก่าคุณก็ออกมาว่าคุณนี้จะต้องเป็นเศรษฐีนะอะไรอย่างนี้ทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ อ้าวเนี่ย คนเกิดวันพุธนะคะไพ่เศรษฐีนีเหมือนกันเลยความสุขความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าคนเกิดวันพุธอันนี้ไพ่ความสุข ของคนเกิดวันอังคารที่ดูไพ่เศรษฐีนีแต่เขาไม่เป็นดวงคู่ดวงความรักดวงความสุขแบบสีชมพูเป็น เป็นความสุขแบบสีชมพูแต่คุณคนเกิดวันพุธเนี่ยเหมือนใช้ชีวิตแบบความสุขโดดเดี่ยวเหมือนคุณจะเหมือนโดดเดี่ยวคุณจะไปทางไหนทำอะไรเหมือนว่า ต้องลดทิฐิและการเอาแต่ใจของตัวคุณเองนะคะขับรถขับลาขี่ม้าเนี่ยเหมือนขับรถขับลาอย่าให้เร็วนะอีกในหนึ่งนะอย่าให้เร็วระวังอุบัติเหตุอีกในหนึ่งถ้าคนที่มีปัญหานะคะดวงเศรษฐีนีเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีจะได้รับได้เหมือนว่าคนที่มีปัญหาเอ่ยเนี่ยคุณว่าทุกข์ร้อนกำลังต่อรองติดต่อไม่ว่าทุกเรื่องนะคะแต่ว่ามีเจ้าชายขี่ม้ามาขาวมาช่วยนะคะเหมือนตัดสินใจช่วยคุณทำให้คุณหลุดพ้นทำให้คุณแก้ไขมีจะมีพระเอกขี่ม้าขาวเปรียบเทียบนะคะมาแก้ไขปัญหาของคุณบางครั้งคุณปัญหาคุณเยอะเหลือเกินแต่ดวงวาสนาของคุณเป็นคนที่อุดมจะเป็นหญิงหรือชายก็ช่างเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์แต่คุณความสุขก็เหมือนความสุขที่แบบว่าปลอมๆนะคะแล้วแต่ว่าคุณนะปัญหาอะไรจะนั่นจะมีคนมาช่วยคุณแก้ไขคุณให้หมดทุกข์หมดเรื่องหมดราวมันมาตัดสินปัญหาให้คุณได้นะคะของคนเกิดวัน พุธนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสคุณน่ะ เป็นคนที่แบบว่ามี สินทรัพย์จากอดีตนะมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์คอยคุณจะตกทุกข์ได้ยากนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะมีมาให้มาช่วยมาเหลือนะคะ แต่ตอนนี้หงุดหงิดเหลือเกินนะคนเกิดวันพฤหัส การงานของคุณหน้าที่การงานเนี่ยคุณพร้อมจะไฟถ้าไม่พอใจพร้อมจะไฟ เหมือนว่าไฟปิดไฟอยู่ทางนั้นการงานเข้มแข็งดีแต่ว่ามีพลังกรรมมีศัตรูนะคะอย่าไว้ใจในหน้าที่การงานมากนะคะเพราะว่าศัตรูเรามองไม่เห็นนะคะคุณคิดให้ถูกคิดให้มีความอดทนอย่าคิดว่าไม่อย่าไฟกับใครนักอย่าอะไรนักมันเหมือนว่าเราทำเรื่องทำราวล้มถ้วยนะคุณก็จะไม่มีความสุขเพราะว่าปัญหาคุณจะต้องเดินออกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวอดทนให้ดีอย่าหงุดหงิดนะคะอย่าหงุดหงิดถ้าคุณไปไฟกับเขาคุณจะต้องหันหลังเดินถ้วยที่มันมีความสุขอยู่แล้วล้มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะคุณต้องอดทนให้มากกว่านี้นะไม่ว่าที่ทำงานให้กัดฟันให้อดทนให้ทำเหมือนว่า อะไรทำเหมือนว่าเรานี่ยอมเขาได้ทุกอย่างมันต้องมีว่าวันหลังเราจะต้องวันนี้อดทนไปก่อนนะกัดฟันคิดเลยว่าเอออะไรทนไปก่อนเจ้านายจะดุจะด่าไงคุณก็ต้องอดทนเพราะว่าหรือเพื่อนร่วมงานทำให้ถูกไม่ต้องวันนี้คุณต้องอดทนที่บอกให้อดทนมันอยู่ในตัวคุณเพราะคุณจะหงุดหงิดจะพร้อมจะไม่ยอมกับใครจะไฟเขาตลอดเวลานะคะมันจะไม่ดีเพราะผลตัวนี้มันมีมาว่าไม่ดีมันจะมีเรื่องไม่ดีมามันจะลำบากเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีทำให้ถูกนะคะของคนเกิดวันพฤหัสวันพุธนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ อืม ดีพักนี้ดวงคนเกิดวันศุกร์ก็ดีขึ้นนะคะไพ่เศรษฐีนีเหมือนบุญกุศลเก่าไพ่เศรษฐีราชินีเนี่ยแห่งความสำเร็จไพ่คนรวยไพ่แห่งความสำเร็จไพ่อุดมสมบูรณ์คุณจะไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะครอบครัวนะอยู่เย็นเป็นสุขนะครอบครัวการเงินหมุนเวียนและยังมีสมบัติที่รออยู่ยังไม่ได้ลงมาใช้เหมือนคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่จะเป็นเศรษฐีพร้อมจะเป็นเศรษฐีนะคะถ้าคู่ผัวตัวเมียอะไรก็เข้าใจกันพร้อมทำร่วมกันเนี่ยคุณอยู่ในตำแหน่งที่กำลังจะเป็นเศรษฐีแปดเหรียญยังลอยอยู่ก็เป็นของคุณตอนนี้คุณใช้กันแบบหมุนเวียนแบบพอสามารถหาพอกินพอใช้แต่ชีวิตคุณก็มีความสุขนะคะของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ถือเป็นวันดีโอ้โหข่าวดีกำลังจะมาโชคลาภลาภลอยนะคะข่าวดีก็กำลังจะมาหาคุณนะคะของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ถือเป็นวันดีเลยนะคะ เหมาะกับการเสี่ยงโชคไม่แน่นะ ถ้าคนอยู่ ถ้าคนที่มีหวยออกวันนี้คุณอาจจะเนี่ยได้โชคได้ลาภได้ถูกหวยรวยรางวัลได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศก็แจ็คพอตก้อนใหญ่เลยนะคะเนี่ย ของคนเกิดวันศุกร์วันนี้นะ บุญร่วมบุญร่วมกุศลให้ดี สมบัติคุณยังมีอีกเยอะตอนนี้คู่ผัวเหมือนว่าทั้งสามีเหมือนคู่กันที่ว่าคิดจะทำอะไรตอนนี้ยังใช้แค่เป็นเงินแค่หมุนเวียน เหมือนไม่มีแต่สิบเหรียญดำๆเนี่ยสิบเหรียญอันนี้ยังเป็นของคุณดวงคุณเป็นดวงสุขสบายดวงเศรษฐี วันนี้ข่าวดีจะมีได้รับจะคนจะให้ของกำนันข่าวดี คุณถ้าคุณไม่ได้เห็นกระเล็กกระน้อยขัดลาภก่อนคุณอาจจะได้แจ็คพอต เหมือนว่าก้อนใหญ่ๆก็ได้นะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะดีค่ะ ดีมากด้วย ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ อืม คนเกิดวันเสาร์นี่นะ เปิดหีบเงินหีบทองสี่เหรียญ คือว่า คุณจะมีเงินเก็บ มีเงินสะสม หรือบางที ต้องดูด้วย บางคนก็จะต้องใช้เงินเก่า บางคนก็ อันนี้เขาเปิดมาเหมือนเขาคุณต้องหยิบเงินเก่ามาใช้หรือ โอ้ยอย่างเงี้ยคุณจะมีเงินเก็บสะสมนะ คนเกิดวันเสาร์ดวงดีมากๆ ทำแต่คุณดวงดีแต่มันของคนเกิดวันเสาร์ต้องต่อบุญนะคะเนี่ยให้โชคให้ลาภทำบุญทำกุศลให้คนให้เด็กให้คนที่น่าสงสาร ไม่ใช่ตั้งใจทำว่าทำเพื่อให้เขาเห็นความดีนี่แหละเหมือนจิตใจที่ศรัทธาและสงสารนะคะ เงินทองคุณนะ คุณมีสมบัติอยู่ในบ้านนะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย มีผลไม้เนี่ยคุณสามารถจะล่วงเป็นลาภลอยประจำประจำให้คุณเลยนะคะ ถือเป็นวันดีของคุณแต่ถึงยังไงบุญวาสนาวันดีแต่คุณมีกรรมนะ กรรมในหน้าที่การงานเหมือนโดน เหมือนกรรม เหมือนกรรมอาจจะกรรม สาปแช่งนะที่ทำงาน หรือว่ากรรมคนที่ส่งอะไรทำอะไรมันมีฟ้าแลบเยอะเหมือนคุณจะต้องแบกภาระมากเลยในที่ทำงานของคุณ คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อย เพราะคุณแก้กรรมไม่ได้มีพลังกรรมมาครอบตัวคุณคุณหนีไม่พ้นนะคะ คนเกิดวันเสาร์คุณหนีไม่พ้นกับพลังกรรมนะคะก็บางคนก็จะมาในสภาพเหนื่อยงาน บางคนก็เจ็บป่วย หรือบางคนก็ทำงานก็มันเหมือนมันหนักเหลือเกิน มันลำบากเหลือเกินอะไรทำนองนี้ แต่การเงินไม่ต้องห่วง คุณก็มีใช้พอใช้ มีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณนะคะ คนเกิดวันเสาร์ถือว่าโชคดี แต่คุณจะต้องตัดพลังกรรมบางทีก็ไหว้พ่อไหว้แม่ขอขมากับพ่อกับแม่สิ่งหรือขอขมากับสิ่งที่เราทำผิดไว้เราไม่รู้ตัวตนอะไรในทำนองนี้นะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะดีค่ะ